Bitkub ในความคิดของพี่โอมจริงๆมันเหมือนมหาสมุทรที่มันกว้างใหญ่มากเลยอ่ะเออคือเราดำไปเฮ้ยเราเห็นเฮ้ยสวยมากเลยเราไปอีกที่นึงเฮ้ยสวยมากเฮ้ยสวยกว่านี้อีกเหรอเฮ้ยมีอีกเหรอสวยกว่านี้อีกเหรอมันเหมือนความรู้มันไม่มีจำกัดเลยอะครับเออในการแบบที่อยู่กับ Bitkub เพราะว่าเออทุกวันเนี่ยเราได้เรียนรู้นะครับไม่ว่ากับ industry หรือว่ากับบริษัทของเรากับทีมของเรากับคนทำงานร่วมกันอย่างเงี้ยครับมันได้เรียนรู้เหมือนกันได้แบบดำน้ำในมหาสมุทรต่างๆ ชื่อโอม โอมชูศิลป์นะครับ ก็ตอนนี้เป็น Marketing Director ครับของบริษัท Bitkub Online Marketing ของ Bitkub Online เนี่ยเราก็จะดูในหลายๆส่วนด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นส่วนทั้งออนไลน์นะครับในโซเชียลมีเดียแล้วในส่วนของออฟไลน์ก็แบบบิลบอร์ดข้างนอกต่างๆ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวตัวแคมเปญที่เราจะทำแคมเปญเพื่อตอบโจทย์ลูกค้า พี่โอมจบวิศวะจุฬาไปทำงานที่ดูไบประมาณสองปี แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่ตัวเรา ก็เลยลองหาทุนไปเรียนที่เยอรมัน เสร็จตอนที่ไปเรียนอยู่อะครับเรียน เอ็ม บี เอ เนาะก็ระหว่างทางครับก็ได้ทำงานบริษัทสตาร์ทอัพด้วย ก็ไปทำเกี่ยวกับการตลาดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยหลงรักการตลาดมากเลย เพราะว่าในการทำการตลาดอะทุกอย่างจะเป็นออนไลน์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วการทำออนไลน์เนี่ยเราใช้เงินไปเรารู้เลยว่าเฮ้ย return มันกลับมากี่บาทอืมแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆการตลาดมันคือ science มันคือวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งเลยเนาะว่าเอ่อเราที่ spend ไปอาจจะกลับเอากลับมาเนี่ยเท่าไหร่การตลาดอะครับถ้าเรามีความคิดสร้างสรรค์เออผมว่ามันจะสามารถทำให้แคมเปญของเราเนี่ยปังได้เออหรือแบบจุดพลุได้เออเป็นวิศวะที่ทำ marketing เนาะน่าสนใจมากๆเพราะว่า background ของของวิศวะก็คือ logical thinking เนาะ numbers ต่างๆซึ่งเอ่อ marketing เนี่ยถ้าทำถ้า you จะทำเก่งๆอะครับผมว่า you จะต้องรู้เกี่ยวกับข้อมูลแล้วก็เหมือน data driven อะคือการตลาดโดยใช้ข้อมูลอันนี้ผมว่ามันสำคัญมากๆเลยแล้วก็เป็น basic ที่ผมว่านักการตลาดทุกคนน่ะควรจะมีเลยพี่ว่า Bitkub Special มากๆเป็นเป็นที่ที่พิเศษมากๆยกตัวอย่างเช่นแบบพี่โอมจบวิศวะทำการตลาดในในทีม Marketing นะครับก็คือจะมีจบทั้งแบบสถาปัตย์บ้างจบครูบ้างอะไรเงี้ยก็มาทำ Marketing ได้อะก็พี่โอมก็เลยอยากจะบอกน้องๆทุกคนว่าเออเราไม่จำเป็นต้องจบตรงสายเนาะเออขอให้เรามี passion มีความใฝ่รู้อะที่ที่เราจะเรียนรู้อะผมว่าอันนี้แหละคือข้อสำคัญ Bitkub แตกต่างกับที่อื่นนะครับ ก็คือบริษัทนี้ มีคนไฟแรงเยอะมาก เอ้ยมีความกระตือรือร้น มีไอเดียอะไรใหม่แบบบ่อยๆ มากนะครับ ซึ่ง culture ที่ Bitkub ที่แตกต่างจากบริษัทอื่นก็คือมี culture หนึ่งอะครับ หรือ core value อันหนึงอะครับที่เราอะส่วนตัวพี่โอมเองชอบมากๆเลยก็คือ challenge to commit คำว่า challenge to commit คือเราสามารถท้าทายไอเดียเออเพื่อนร่วมงานทีมของเรา จะเป็น session ที่สามารถ ผลิตไอเดียได้เยอะมากๆเลยอะ Secret Sauce ของการทำการตลาดของ Bitkub อะครับ คือเราจะต้องรู้ คำว่า why ตัวใหญ่ ๆ มาก ๆ เลยอะว่าเออทำไมเราถึงทำบริษัทนี้ขึ้นมาครับ จริง ๆ แล้วถ้าเรากลับไปที่ why อะครับ คือ why ของเราอะครับ คืออยากจะ ให้คนไทยอะครับเข้าถึงเทคโนโลยีการเงินอืมนะครับ เทคโนโลยีการเงินที่เขาเรียกว่าเป็นอนาคตของการเงินแล้วกันอืมนะครับ ก็คือ คริปโตเคอเรนซีหรือว่าเบื้องหลังของบล็อกเชนนั่นเอง พอเราเห็นภาพนี้ชัดเจนมากแล้วนะครับ เราก็จะสามารถต่อยอดทุกอย่างเราก็จะเห็นหมดเลยว่าโอเคทำไมมีป้ายบิลบอร์ดแบบทั่วเมืองขนาดนั้น พอคนเห็นนั้นอ่ะเขาก็จะมานั่ง search นะครับค้นหาเองว่าแบบเฮ้ย Bitkub คืออะไร เราก็จะมีคอนเทนต์หรือว่ามีความรู้ที่แบบเซิร์ฟเขาอ่ะเออพอเขาเข้าใจนะครับเขาเอ้ยคริปโตเคอเรนซีคืออะไรแล้วอ่ะบล็อกเชนคืออะไรแล้วอ่ะเขาก็จะมั่นใจว่าเฮ้ยเขาก็จะมาเขาเรียกว่าลงทุนกับเราได้ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับนั่นคือเบื้องหลังอ่ะคือคือสูตรสำเร็จของมันก็คือเราจะต้องรู้อะครับว่า why ตัวใหญ่ๆของเราคืออะไร พอรู้เสร็จแล้วอ่ะเราสามารถต่อกิ่งก้านใบไปเรื่อยๆได้ครับ จริงๆ learning ของการทำงานที่ Bitkub ผมว่าการเปลี่ยนแปลงอ่ะเออเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำในการทำอะไรก็ตามอะครับขอให้ embrace the change embrace the change หมายความว่าเฮ้ย โอบรับการเปลี่ยนแปลงได้อะครับเราสามารถพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงไปกับสถานการณ์ภายนอก ถ้าเราสามารถ เป็นคนที่นะครับมีความรับที่อยากจะเปลี่ยนแปลง แล้วก็เรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงด้วยอ่ะผมว่าความสำเร็จมันก็อยู่แค่เอื้อมเรา ถ้าอยากจะแนะนำแบบเออถ้าสมมติอยากคนเปลี่ยนสายงานนะสองอย่างที่อยากจะ ให้ทุกคนทำก็คือหนึ่งลองสองไปให้สุดนั่นเอง เมื่อกี้พูดถึงลองเนาะลองนะฮะถ้าใครนะครับอยากจะลอง นะครับเรามีตำแหน่งหลาย ๆตำแหน่งนะครับที่เปิดรับนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งแบบ full time หรือว่า ตำแหน่งน้องๆฝึกงานนะครับก็สามารถนะครับมาสมัครกันได้นะครับก็อยากให้มาร่วมดำน้ำในมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ของเรานั่นเอง